สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ที่ผ่านมาประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์หลังปีใหม่นะครับก็เริ่มที่จะดูแลคนไข้โควิดในระดับ Home Isolation หรือ Hospital มากขึ้นนะครับวันนี้มาติดตามดูนะครับว่าการฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย หรือว่าการติดโควิดไปแล้วเนี่ยสามารถป้องกันโอไมครอนได้มากน้อยแค่ไหนติดตามไปจากเคสจริงนะครับ วันนี้ครับต้องบอกว่าสถานการณ์โอไมครอนมันเริ่มระบาดจริงๆนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังจากผลเลือดตัวเองนะครับผมได้ฉีดไฟเซอร์เนี่ยไปจนถึงณวันนี้เนี่ยผมก็ได้เป็นโมเดอร์นาในเข็มที่สี่นะครับตอนเดือนธันวาเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจฉีดแต่ว่าพอมกราที่ต้องทำหน้าที่ดูแลคนไข้ก็คิดว่ามันถึงเวลาของเราละที่เราอาจจะต้องระมัดระวังเพื่อถ้าติดแล้วจะได้ไม่ไปติดคนอื่นต่อไปประมาณนั้นนะครับ จากภูมิต้านทานนะครับที่ของโรงพยาบาลตรวจของบริษัทแอบบอตนะครับค่าออกมาเป็นหน่วย เอ ยู ต่อมิลลิลิตรนะครับวันนี้ครับถ้าจะแปลงเป็นหน่วยสากลขององค์การอนามัยโลกต้องคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสี่สอง นะครับฉะนั้นค่าของผมจากตัว สี่หมื่น เนี่ยได้ค่ากลางประมาณสัก สี่ถึงห้าพัน บี เอ ยู นะครับอันนี้คือค่าที่ได้จากการฉีดซีโนแวคสองเข็มแล้วเป็นไฟเซอร์นะครับพอติดตามไปเป็นระยะเวลาตอนนี้นะครับก็คือ ห้า เดือนนะครับภูมิต้านทานผมเมื่อเช้าเหลือประมาณ เก้าพันสามร้อย นะครับหรือเป็นค่าที่คำนวณแล้วเหลือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับต้องตอบว่าค่านี้มันสำคัญอย่างไรนะครับผมเนี่ยณวันนี้นะครับ เก้าพัน กว่าแปลงไปแล้วเป็นตัวเลขก็คือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บี เอ ยู ต่อมิลลิลิตรนะครับ ต้องบอกว่ายังอยู่ในจุดที่สูงแต่ว่าถ้าเทียบกับดั้งเดิมตอนฉีดไฟเซอร์ไปสองเดือนเอ่อสองสัปดาห์นะครับก็จะอยู่เรียกว่ามันลงมาประมาณเดือนละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นภูมิต้านทานเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าถ้าเราไม่ได้โดนเชื้อภูมิต้านทานมันก็ต้องตกลงเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะครับดังนั้นก็ต้องตอบว่าณวันนี้ครับผมนำการบ้านทุกคนแล้วนะครับว่าก่อนที่จะฉีดวัคซีนเข็มที่สี่เนี่ยภูมิต้านทานผมเหลือประมาณสัก เก้าพัน กว่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆคนนะครับผมก็พบว่าภูมิต้านทานผมก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าภูมิต้านทาน ผมรอให้เข็มสองมันตกลงประมาณสักสี่เดือนกว่าๆแล้วก็ค่อยไปฉีดเข็มสามดังนั้นวันนี้ครับหลายๆคนเนี่ยเวลาฉีดวัคซีนต้องคำนึงด้วยนะครับว่า วันนี้เนี่ยสถานการณ์ของโอไมครอนมันกำลังมานะครับเราเริ่มเห็นสิ่งหนึ่งที่เป็นปรากฏการณ์ชัดๆก็คือว่า คนที่ฉีดวัคซีนแล้วหรือเพิ่งฉีดแม้กระทั่งตุลาคมพฤศจิกายนหรือแม้กระทั่งธันวาเนี่ยก็สามารถติดโอไมครอนได้หรือติดสายพันธุ์อื่นสายพันธุ์เดลต้าได้ นะครับที่เหตุผลเป็นอย่างนั้นก็คือว่าบางครอบครัวที่เราสอบประวัติเนี่ยไปงานเลี้ยง ปีใหม่ของครอบครัวที่ผ่านมาหรือว่าบ้านอยู่กันแออัดนะครับแล้วเวลาอยู่ที่บ้านอยู่ในห้องเดียวกันอาจจะอยู่กันหลายคนนะครับบางคนไปทำงานข้างนอกกลับมามีเชื้อก็มาแพร่กระจายในบ้านดังนั้นไม่ใช่ว่าวัคซีนมันกันไม่ได้เพียงแต่ว่าเขาอยู่ในสถานที่ปิดหรือสถานที่การทำงานอะไรก็ตามหรือสถานที่งานเลี้ยงที่ไม่สามารถระมัดระวังตัวได้อย่างดีก็ ติดไปให้กับคนรอบข้างนะครับเพราะฉะนั้นต้องตอบว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดคุณคิดว่า ให้พิจารณาแค่เพียงข้อเดียวคือความปลอดภัยของการฉีดวัคซีนนั่นหมายความว่าวัคซีนเข็มสุดท้ายเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยควรจะมีระยะห่างประมาณสัก สองถึงสาม เดือนหรือสี่เดือนเลยไปแล้วนะครับอย่างกรณีของผมเนี่ยผมตัดสินใจฉีดนะครับก็อยู่ที่ราวๆประมาณห้าเดือนถ้าใครสามารถจะรอได้ก็ประมาณหกเดือนนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องภูมิต้านทานที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอยู่ในกิจกรรมเสี่ยงอยู่ในเวลาเสี่ยงนะครับโอกาสติดสูงจริงๆนะครับมีข้อมูลมากมายที่ คนใกล้ชิดไปทานข้าวร่วมกันนะครับแล้วก็ คนนั่งข้างๆติดโควิดแล้วก็แค่นั่งทานใกล้ๆกันอาจจะชั่วโมงหนึ่งก็ก็ติดโควิดได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องตอบว่าวันนี้การฉีดวัคซีนวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการป้องกันการติดโอไมครอนอีกต่อไปแล้วนะครับแต่เป็นการลดความรุนแรงของการ ได้รับเชื้อโอไมครอนนะครับอย่าลืมว่าสิ่งที่สำคัญนะวันนี้คือ กลุ่มที่เป็นเป้าหมายสำคัญคือกลุ่มเด็กเล็กที่อายุน้อยกว่าสิบเอ็ดปีซึ่งวันนี้เนี่ยเรายังรอวัคซีนของไฟเซอร์รุ่นใหม่นะครับต้องตอบว่าถ้าสถานการณ์ยังไม่ได้หนักหนาเนี่ยวันนี้เราก็ยังไม่นำไฟเซอร์ผู้ใหญ่มาฉีดในเด็กนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูสถานการณ์แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้ถ้าวัคซีนตัวใหม่ไม่มาเนี่ยรัฐบาลอาจจะพิจารณายอมนำวัคซีนผู้ใหญ่มามาเขาเรียกอะไรมาเจือจางลงตามสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับอันนี้ไม่ได้ยากต้องตอบก่อนนะครับไม่ควรจะมีดราม่าเรื่องประเด็นนี้นะครับข้อมูลล่าสุดของ ศูนย์วิจัยคลินิกนะครับหรือไซเครสของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับก็ออกมาเร็วๆนี้นะครับเป็นการศึกษาโดยการนำเลือดของอาสาสมัครนะครับที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับแบ่งออกมาเป็น ซีโนแวคนะครับสองเข็มและตามด้วยแอสตราเซเนกาแล้วก็ทดสอบว่าเลือดของอาสาสมัครท่านนั้นเนี่ยสามารถยับยั้งเชื้อเดลต้าหรือโอไมครอนได้หรือไม่ นะครับดังนั้นอันนี้เป็นภูมิต้านทานที่แตกต่างกับภูมิต้านทานที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้เป็นการจำเพาะต่อสายพันธุ์เดลต้าหรือโอไมครอนแต่ว่า ไอ้ที่เราตรวจในโรงพยาบาลทั่วไปนะครับผมว่าเกือบทั้งหมดเป็นการยับยั้งต่อสายพันธุ์ อู่ฮั่นธรรมดานะครับผมยังยืนยันคำเดิมนะครับว่า ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนไปตรวจภูมิต้านทานเพราะไม่ได้จำเป็นและการตรวจภูมิสูงหรือภูมิน้อยไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าคุณจะไม่ติดโอไมครอนหรือไม่ติดโควิดหรือไม่นะครับแต่ว่าเป็นการบ่งบอกระดับภูมิที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนเท่านั้นเองนะครับดังนั้นวันนี้ครับก็เปรียบเทียบไปแล้วซีโนแวคกับแอสตราเซเนกา ภูมิต้านทานไม่ได้ดีนะครับใครฉีดไปแล้วเนี่ยก็ถ้าถึงระยะเวลาเหมาะสมก็มีแนวโน้มที่จะต้องฉีดเข็มที่สี่นะครับซึ่งส่วนใหญ่สูตรนี้จะเป็นสูตรของบุคลากรทางการแพทย์นะครับแต่เป็นซีโนแวคและเป็นไฟเซอร์นะครับอย่างกรณีของผมนะครับนะฮะ ก็พบว่าภูมิต้านทานในการยับยั้งเนี่ย ของตัวโอไมครอนต่ำกว่าของตัวเดลต้าประมาณครึ่งหนึ่งนะครับจากพันกว่าๆเหลือห้าร้อยสามสิบนะครับอันนั้นคือวัดที่สองสัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่าถ้าวันนี้นะครับเรา ฉีดวัคซีนเป็นเข็มที่สามระยะหวังผลน่าจะอยู่ได้ไม่เกิน สองถึงสี่ สัปดาห์ในการที่จะมีภูมิสูงสุดนะครับหลังจากนั้นจะค่อยๆตกลงค่อยๆตกลงดังนั้นวันนี้นะครับใครจะฉีดวัคซีนเนี่ยขอพิจารณาแค่ว่า ระยะเวลาห่างปลอดปลอดภัยไหมเพราะว่าถ้าฉีดใกล้เกินไปนะครับก็มีโอกาสได้รับผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนที่ใกล้กันเกินไปนะครับ หลายๆคนถามนะครับเวลาที่เราไปฉีดวัคซีนเนี่ยบริษัทที่เขาฉีดเนี่ยเขาเราจ่ายสตังค์เข้าไปแล้วบางครั้งฉีดโมเดอร์นาเราจองไปสองเข็มเขาคงไม่ได้ถามเราหรือเขาคงไม่ได้พิจารณาแทนเรานะครับเพราะหน้าที่ของเขาคือการนัดตามเวลานะครับเพราะฉะนั้นอย่าตั้งคำถามในเรื่องประเด็นว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะฉีดให้เราภายใน สามถึงสี่ สัปดาห์ของวัคซีนโมเดอร์นาสองเข็มก็เพราะว่าเขาไม่ได้รู้หรอกครับว่าเราฉีดอะไรมาหรือเขาไม่ได้มีข้อกังวลใจแทนเรานะครับเพราะอย่าลืมว่าเขาฉีดตามระยะที่วัคซีนทั้งสองเข็มนี้ตัดสินใจมาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นในกรณีจะฉีดเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ยท่านต้องพิจารณาบนพื้นฐานข้อมูลที่ท่านได้ฟัง จากอาจารย์แพทย์รวมทั้งผมหลายๆคนนะครับ ส่วนการฉีดเป็นไฟเซอร์ครึ่งโดสนะครับก็คือสิบห้าไมโครกรัมก็พบว่าได้ผลดีเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นฐานข้อมูลสำคัญในอนาคตว่าถ้าหากประเทศไทยเปิดเสรีว่าในเข็มกระตุ้นให้เป็นครึ่งโดสได้ในเช่นในคนอายุน้อยเป็นผู้ชายมีความเสี่ยงในการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบอย่างเงี้ยครับในอนาคตก็จะมีหลักฐานทางข้อมูลจากข้อมูลนี้ว่าสามารถทำได้ภูมิไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่อะไรนะครับส่วนกรณีของแอสตราเซเนกาก็พบว่าถ้าคุณฉีดแอสตราเป็นเข็มที่สามอันนี้เป็นทางเลือกที่ไม่ดีมากๆเพราะภูมิที่เกิดขึ้นขึ้นได้ไม่ดีขนาดแค่สองสัปดาห์ภูมิยังไม่ค่อยขึ้นเลยไหมครับ ส่วนแอสตราเป็นไฟเซอร์นะครับอันนี้ใช้ได้นะฮะดังนั้นซีโนแวคซีโนแวคไฟเซอร์หรือซีโนแวคซีโนแวคโมเดอร์นาผมคิดว่าใช้ได้นะครับแต่อย่าลืมว่าการฉีดในระยะเวลาที่เหมาะสมระหว่างเข็มสองกับเข็มสามยิ่งฉีดห่างไปเรื่อยๆโดยเฉพาะการฉีดห่างเช่นเลยสามเดือนไปแล้วยิ่งห่างมากภูมิจะยิ่งขึ้นได้ดีอันนี้ย้ำสำคัญนะครับเพราะอย่าลืมว่าณวันนี้เนี่ยสิ่งที่เรากังวลใจบางทีเร่งฉีดการเร่งฉีดเนี่ยไม่ได้ทำให้ภูมิต้านทานเกิดขึ้นเยอะนะครับแค่เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็ตกลงได้เร็วเท่านั้นเองส่วนกรณีแอสตราเป็นไฟเซอร์ครึ่งเข็มก็ก็ขึ้นแต่ก็สู้ตัวซีโนแวคไม่ได้วันนี้ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะครับเพราะวัคซีนอนาคตถ้าวัคซีนมันยังเป็นแบบนี้เราต้องฉีดเข็มสี่เข็มห้าไปเรื่อยๆดังนั้นต้องวางแผนตัวเองให้ดีนะครับว่าใครจะฉีดอะไรเหมาะสมอย่างไรนะครับส่วนสูตรอื่นๆต้อง adapt หรือปรับตัวไปเพราะว่าเราไม่สามารถมีงานวิจัยมาทัน ข้อมูลของทุกๆคนได้ตลอดไปนะครับวันนี้ครับเราเริ่มมีข้อมูลของคนที่ติดเชื้อ ของโควิดนะครับมีคนหนึ่งที่ฉีดวัคซีนมาในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเองนะครับเป็นวัคซีนเข็มแรกนะครับอันนี้ไม่ได้ระบุว่าเป็นวัคซีนอะไรนะครับแต่ก็ยังใส่หน้ากากอยู่ตลอดแต่ก็ไปวัดไปตลาดก็พบว่าวันนี้ติดโควิดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราเห็นค่าของตัวเชื้อเรียกว่าค่า ซี ที เนี่ยถ้าอยู่ในระดับที่เกิน ยี่สิบเนี่ยก็ถือว่าเริ่มเริ่มค่อยๆน้อยนะครับถ้าเกิน สามสิบ ก็เรียกว่าน้อยมากละนะครับคนนี้ก็อยู่ในระดับที่ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แสดงว่าเชื้อไม่ได้มากมายนะครับคนนี้ก็อาการไม่ได้เยอะนะครับส่วนในกรณีของอีกท่านหนึ่งนะครับคนนี้ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็อาชีพค้าขายก็ไม่แปลกนะครับผลปรากฏว่าค่าเชื้อเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะสูงนะครับอีกคนหนึ่งเรามาดูในอีกคนหนึ่งนะครับก็ฉีดวัคซีนแล้วเช่นเดียวกันสองเข็มแต่ว่าเข็มสุดท้ายในเดือนตุลาคมแล้วก็ไปงานเลี้ยงปีใหม่นะครับจะสังเกตเห็นว่าค่าเชื้อก็ไม่ได้ไม่ได้มากเช่นเดียวกันนะครับคนนี้เนี่ยมาในช่วงระยะเวลาประมาณสักไม่กี่วันหลังจากที่ตัวเองเริ่มที่จะมีอาการหรือคนในบ้านเริ่มติดเชื้อจะสังเกตเห็นว่าณสถานการณ์วันนี้ครับคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วอย่างกรณีคนที่ฉีดตั้งแต่ตุลาหรือพฤศจิกาเนี่ยแน่นอนว่าเข็มถัดไปเป็นเข็มที่สี่เนี่ยฉีดลำบากจริงๆเพราะมันใกล้เกินไปมีโอกาสได้รับผลกระทบนะครับแต่สิ่งที่ได้ benefit หรือข้อดีของอันนี้ก็คือว่าเอ่อเป็นไปได้ว่าณวันนี้ข้อมูลยังน้อยอยู่อาจจะยังเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าเห็นได้ชัดว่ามันทำให้ปริมาณเชื้อมันค่อนข้างน้อยนะครับส่วนอีกอันหนึ่งสุดท้ายเนี่ยเราเริ่มดูแลคนไข้เด็กนะครับเริ่มมีเสียงมาจากคุณหมอเด็กนะครับว่าตอนนี้เด็กเริ่มติดเชื้อมากขึ้นนะครับสำคัญมีอยู่สองข้อคือถ้าเด็กติดเชื้ออาการไม่เยอะแต่เชื้อในตัวเด็กเนี่ยอาจจะสามารถเยอะได้เนื่องจากเด็กไม่มีภูมิต้านทานเชื้อสามารถแบ่งตัวที่จมูกได้เยอะแล้วเด็กก็คลอเคลียอยู่กับผู้ปกครองเชื้อเหล่านั้นสามารถแพร่ไปผู้ปกครองได้ถ้าผู้ปกครองภูมิต้านทานไม่ดีผู้ปกครองก็จะป่วยหนักได้นะครับกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเด็กก็เริ่มที่จะติดและเข้าสู่โรงพยาบาลกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าในสถานการณ์ยุคนี้เนี่ยการที่เด็กไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับแล้ววัคซีนยังไม่มาเนี่ยนะครับมันจะทำให้อาการของการดูแลโควิดเป็นอย่างไรนะครับแต่แน่นอนเหลือเกินว่าในอนาคตนะครับถ้าคุณคิดว่าโควิดกำลังจะระบาดโดยเฉพาะสถานการณ์ประมาณสักปลายเดือนมกราคมจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยน่าจะเป็นสถานการณ์ที่มีการระบาดของโควิดอย่างหนักในประเทศไทยดังนั้นต้องเตรียมรับมือระมัดระวังตัวเตรียมหาสถานที่ในการกักตัวนะครับเพราะแน่นอนถ้าสถานการณ์เกิดการระบาดถึง สองถึงสามหมื่น คนนะครับยังไงโรงพยาบาลก็รับเรื่องประเด็นเหล่านี้ไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ